Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะคือรถ Isuzu Mu-X นะฮะสำหรับคันนี้เป็นปี 2021 นะครับเพิ่งออกรถมาได้ประมาณไม่ถึง 5 วันนะฮะก็มีของแต่งที่ท่านเห็นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กด้วยฝากระโปรงด้วยนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับเคลือบแก้วนะครับผมสามารถเคลือบได้ทั้งของเดิมติดรถและก็ของแต่งที่มากับรถถึงแม้ว่าลูกค้าจะไปเปลี่ยนมาภายหลังผมก็ยินดีทำให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถท่านเจ้าของที่เคยทำกับลูกค้าเคยทำกับเราไปแล้วเมื่อ หลายปีคันก่อนด้วยหลายๆคันเลยทีเดียวคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะซึ่งจองมาก่อนที่รถจะออกเสร็จรีบเอามาเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถ Isuzu mu-X ปี 2022 นะครับเพิ่งออกมาได้ไม่เกิน 5 วันนะครับก็รีบเท่ากับรีบเข้ามาทำการเคลือบแก้วนะครับเพื่อจะให้รถมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลนะในส่วนของฝากระโปรงซึ่งเป็นของแต่งเนี่ยเราก็ทำการเตรียมผิวก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปนะฮะก็ทำให้มีความเงางามมีความฉ่ำวาวมากขึ้นนะครับในส่วนของฝากระโปรงส่วนใหญ่นะถ้าเป็นคาร์บอนมาเนี่ยมันจะมีริ้วของการขัดมาเป็นการขัดหยาบไม่มีผลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันต้องขัดหยาบมาก่อนที่ส่งงานแล้วก็มาขัดละเอียดกันอีกทีหนึ่งที่งาน detailing ก็คือร้านผมนี่แหละแล้วก็เคลือบแก้วเข้าไปทำให้ลายเนี่ยมันชัดขึ้นเห็นไหมลายมันเห็นชัดขึ้นเห็นได้ชัดเลยมองแต่ไกลก็ยังเห็นว่าลายมันแตกต่างกันเลยสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro ทั้งภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะครับคันนี้ก็ใช้เวลาในการทำประมาณ2วันนะครับแต่ว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยวันหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่ามาเช้าหน่อยแล้วก็ไม่มีอุปสรรคเช่นยางมะตงยางมะตอยคราบขี้นกคราบ ละอองสีคราบน้ำพวกนี้ถ้าไม่มีเนี่ยเราสามารถ setting ได้ภายใน1วันนะครับกับรถที่ออกมาใหม่ๆเคลือบแก้วแล้วสบายใจสามารถขับออกไปต่างจังหวัดแล้วไม่กลัวโดนหินกระแทกถึงแม้ว่าหินกระแทกแล้วจะเป็นรอยแต่มันไม่ออกมาเป็นร่อนแผ่นๆนะครับช่วยได้ 50% สีจะมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลแน่นอนนะเพราะโครงสร้างเซรามิกโครงสร้างเคลือบแก้วของสมัยใหม่นี้นะฮะเป็นเซรามิกซะส่วนใหญ่แล้วโมเลกุลเล็กๆเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปในระหว่างชั้นสีนะครับทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นทั้งแผ่นนะครับทำให้สีเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลทั้งหน้าแผ่น ไม่แปลกใจครับเวลาทำเคลือบแก้วแล้วทำไมสีดูเงาขึ้น เป็นทุกที่แน่นอนหนึ่งเลือกจากการเตรียมผิวก่อนอาจจะขัดไม่ถึงทำให้เปลือกส้มหมดแต่หลังจากที่น้ำยาเคลือบแก้วมันเซ็ตตัวเนี่ย ผิวสีจะแข็งแรงขึ้นทั้งแผ่นนะครับเพราะนั้นเรื่องปรากฏการณ์ hydrophobic หรือปรากฏการณ์น้ำตึงผิวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของน้ำยาเคลือบแก้วอยู่แล้วมันต้องตึงผิวมันก็เลยเห็นเป็นกลมๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกปฏิกิริยาหนึ่งทำให้เห็นรู้ว่า มันเคลือบแก้วแล้วมันมีความแตกต่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ชนทิชานะครับเป็นลูกค้าประจำลูกค้าประจำจริงๆลูกค้าประจำเคลือบแก้วนะฮะมาคันที่2คันที่3แล้วขอให้มีคันที่4คันที่5คันที่6ต่อไปนะครับมิกกี้จะดูแลเป็นอย่างดีเลยวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยวันนี้สวัสดีครับ